สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
สำนวนมันไม่ถึง สำนวนมันไม่ถึงว่าจะต้องเอาผิดนายกรัฐมนตรีอย่างไรเหมือนกับกรณีของการเอาผิดกับนายกรัฐมนตรีในอดีตเรื่องเกี่ยวกับการฆ่าตัดตอนนโยบาย ยาเสพติด มีการฆ่าตัดตอน สองพันห้าร้อย คดี นโยบายยาเสพติดโดยดีในการตัดตอนในยุคทักษิณแซ่อวยกับ คดีการแก้ไขปัญหาภาคใต้โดยไปอ้างเรื่องโจรกระจอกแล้วทำให้เกิดปัญหาหมักหมมจนกระทั่งเกิดคดีตากใบและกือเซะจึงเป็นเรื่องผิดพลาดของการบริหารบ้านเมืองถ้าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปีปัจจุบัน ฉบับปีหกสิบการบริหารผิดพลาดแบบนี้นายกรัฐมนตรีติดคุกสิบห้าปี คดีตากใบทำไมคนสั่งไม่โดนคะเรื่องไม่ถึง เรื่องไม่ถึงแต่เรื่องจะถึงก็ต่อเมื่อไอคนที่โดนคดีอยู่ในตอนนี้มีการพาดพิงถึงนายกรัฐมนตรียุคนั้นสมัยนั้นหรือไม่อย่างไรและคดีตากใบไม่มีใครไปฟ้องนายกนะแต่ไปฟ้องทหาร ซึ่งเป็นผู้คุม เป็นผู้คุมในตอนนั้นเป็นผู้คุม เป็นผู้คุม จริงๆคดีตากใบเคยสมัยคตสเคยพยายามฟ้องแล้วแต่รู้สึกว่าสำนวนมันไม่ถึง สำนวนมันไม่ถึงว่าจะต้องเอาผิดนายกรัฐมนตรีอย่างไรเหมือนกับกรณีของการเอาผิดกับนายกรัฐมนตรีในอดีตเรื่องเกี่ยวกับการฆ่าตัดตอนนโยบาย ยาเสพติด มีการฆ่าตัดตอน สองพันห้าร้อย ศพ เรื่องนี้ไม่สามารถเอาผิดในประเทศได้แต่ปรากฏอาจารย์ไกรศักดิ์ชุนหวันซึ่งคือเป็นพ่อของไอ้สสกุ๊กไก่พญาไทไอ้คนที่ไปประชาชนพม่าเออ อาจารย์ไกรศักดิ์เคยพยายามในการที่จะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องต่อศาลโลกแต่กระบวนการในการที่จะเข้าสู่ระบบศาลโลกก็ไปไม่ถึงสรุปแล้วก็คือว่า คดี นโยบายยาเสพติดโดยดีในการตัดตอนในยุคทักษิณแซ่อวยกับ คดีการแก้ไขปัญหาภาคใต้โดยไปอ้างเรื่องโจรกระจอกแล้วทำให้เกิดปัญหาหมักหมมจนกระทั่งเกิดคดีตากใบและกือเซะจึงเป็นเรื่องผิดพลาดของการบริหารบ้านเมืองถ้าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปีปัจจุบัน ฉบับปีหกสิบการบริหารผิดพลาดแบบนี้นายกรัฐมนตรีติดคุกสิบห้าปีแต่นั่นทักษิณแซ่อวย สิ่งที่เกิดขึ้นคือรัฐธรรมนูญปีสี่สิบ ตอนสมัยทักษิณแซ่อวยเป็นนายกใช้รัฐธรรมนูญปีสี่สิบซึ่งไม่มีเรื่องจริยธรรมพวกนี้ ไม่มีเรื่องจริยธรรมพวกนี้และทักษิณแซ่อวยตอนนั้นบ้าระห่ำมาก และฉันใดก็ฉันนั้นบุคคลผู้ซึ่งรับคำสั่งของทักษิณแซ่อวยก็บ้าระห่ำมาก พอๆกันกับตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า และสมัยที่มีการเผาบ้านเผาเมือง ตอนนั้นพวกเผาบ้านเผาเมืองเสื้อแดงก็บ้าระห่ำมากถึงขั้นน้ำมันล้านขวดถึงมั่นถึงขั้นเผาบ้านเผาเมืองถึงขั้นที่จะไปเผาศาลากลางเพราะอะไรเพราะทักษิณแซ่อวยตอนที่วิดีโอลิงก์สั่งมาจากประเทศดูไบก็บ้าระห่ำมาก บุคคลนี้เป็นบุคคลอันตรายมาก ความเก่ง กับความบ้ามีเส้น ยาแดงผ่าแปดอยู่ตรงกลางนิดหน่อยคือถ้าเกิดเมื่อไหร่บ้าก็คือพวกเจ้าหน้าที่ มีผู้นำบ้า เส้นบ้าขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็จะทำตามคำสั่งแบบคนบ้า แต่ขณะเดียวกันถ้าหันมาทางซ้ายปุ๊บเหมือนจะเก่งแต่ปรากฏเก่งแกมโกงปรากฏขี้โกงไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย นะเส้นบางๆแบ่งระหว่างเส้นบ้ากับ เส้นบ้ากับเส้น ปกติอ่ะมันมีเส้นบางๆแบ่งของคนคนนี้เพราะฉะนั้นฉันจึงเคยบอกประจำเลยว่าพวกข้าราชการพวกทหารตำรวจทั้งหลายว่าระวังคำสั่งของคนบ้านะ ระวังคำสั่งของคนบ้านะ เพราะฉะนั้นการเป็นปลัดกระทรวงการเป็นข้าราชการการเป็นสำนักงานตำรวจการเป็นอธิบดีการเป็นอธิบดีกรมราชทัณฑ์การเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลตำรวจ เวลาเราไปฟังคำสั่งของคนบ้า เราอาจจะชิบหายได้ติดคุกแทน เพราะไอ้ทักษิณแซ่อวยเนี่ยมันหลายคดีก่อหลายหลายคดีต่อหลายคดีเนี่ย สั่งด้วยความบ้านะสมัยปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดอ่ะ บ้าละห่ำ คนไม่เคยคุ้นเคยกับคำสั่งแบบนั้นก็มีนึกว่าโอ้มันเบ็ดเสร็จแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ในที่สุดแล้วตัวเองดูซิอายุเจ็ดสิบปีผ่านไปอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วอ่ะอีแม่ทัพคนนี้ยังต้องมานั่งติดคุกอ่ะณเวลานี้คือหนีคุกหนีคดีนะคะหนีหมายศาล และเรื่องนี้เนี่ยท้าทายอำนาจของคุณหนูตุ้งติ้งมากทำไมล่ะ ไอคนที่หนีหมายศาลเป็นสสพรรคเผื่อใครและศาลออกหมายจับสสพรรคเผื่อใครและอีสสพรรคเผื่อใครนี้เป็นคนที่โดนคดีเป็นหมายเลขหนึ่งของคดีตากใบ กรณีของการเอาคนไปถมทับกันมีรถยี่สิบห้าคันแต่เอาคนใส่ไปเป็นพันก็เลย ก็เลยขาดอากาศหายใจเจตนาให้เขาตุย แต่ปรากฏว่าอะไรก็ไม่รู้จู่ๆปัจจุบันนี้เป็นสสพรรคเผื่อใครในสมัยที่พ่ออีตุ้งติ้งก็เป็นใหญ่ในปัจจุบัน ผู้ต้องหารายนี้เป็นรุ่นพี่ของอีพ่ออีตุ้งติ้งเป็นสสพรรคเผื่อใครเป็นนายทหารเก่าเป็นพลเอก คดีเรื่องนี้ช้าเพราะว่าช้าไม่ได้เพราะอัยการสเมืองสั่งฟ้องนะมันช้าเพราะว่าสำนวนตำรวจ ลากมาจนกระทั่งเมษาเพิ่งจะเอาไปส่ง ที่สำนักงานอัยการสูงสุด สำนักงานอัยการแถลงบอกว่าคดีมันช้าที่ตำรวจต้องไปถามตำรวจตำรวจเพิ่งจะส่งสำนวนมาพอส่งสำนวนมาใช้เวลาตั้งแต่เมษาจนกระทั่งปัจจุบันนี้อัยการสั่งฟ้องเลย เพราะถ้าไม่สั่งฟ้องวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมหมดอายุความ ถ้าเป็นผู้ต้องหาณเวลานี้ผู้ต้องหากำลังซื้อเวลาโดยการหนีอายุความ ผู้ต้องหาแต่ละรายหนีอายุความ สิ่งนี้จะเป็นตัวพิสูจน์ว่าผู้นำประเทศเธอ คือคุณหนูตุ้งติ้งสดิ้งสีอะนะอึ่งไข่จะคิดอย่างไรกับกรณีความเป็นธรรมต่อเรื่องนี้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าผู้ต้องหาคดีตากใบคดีกลือเซะไม่ไปรายงานตัวต่อศาลตามหมายจับซึ่งจริงๆสามารถที่จะประกันตัวได้นะ ไปตามหมายจับไปตามหมายเรียกไปตามหมายอะไรต่างๆจริงๆสามารถประกันตัวได้นะแต่ไม่รู้เขาจะให้ประกันหรือเปล่าอะเนาะแต่ขณะเดียวกัน เรื่องนี้เป็นสิ่งการันตีตุ้งติ้งว่าคุณจะเห็นแก่ นิติรัฐหรือนิติธรรมในฐานะที่คุณเป็นผู้บริหารประเทศหรือไม่หรือคุณจะช่วยคนหนึ่งคนหรือคุณจะช่วยคนสี่คนหรือคนจะช่วยสสของคุณเพียงแค่คนเดียวแต่ทิ้งธรรมาภิบาลของประเทศชาติและทิ้งกติกาของกฎหมายและทิ้งอำนาจหมายศาลไม่สนสี่ไม่สนแปดไม่สนหมายศาลถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีถ้านายกรัฐมนตรีเป็นคนเช่นนั้นแล้วไม่ส่งตัวสสของพรรคตัวเองเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแปลว่าเธอเป็นนายกรัฐมนตรีที่โคตรชุ่ยและใช้ไม่ได้เลย และปัจจุบันนี้เธอก็เริ่มจะชุ่ยแล้วเพราะเธอไม่สนสี่สนแปดลีลีลาลาและ ตัวของภูมิธรรมเวชยชัยออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าณเวลานี้เนี่ย พลเอกคนนั้นเนี่ย ซึ่งเป็นสสพรรคเผื่อใครเนี่ยเขายังไม่ผิดอะไร เขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เพราะศาลยังไม่ตัดสินใช่ค่ะศาลไม่ตัดสินแต่ศาลออกหมายจับค่ะคุณภูมิธรรม ศาลออกหมายจับค่ะภูมิธรรมคุณต้องเอาตัวไปส่งศาลค่ะ คุณต้องเอาตัวสสพรรคเพื่อไทยคนนั้นไปส่งศาลค่ะและถ้าเกิดไม่เอาตัวไปส่งศาลและปล่อยให้เขาหนีในรัฐบาลชุดนี้จนกระทั่งหมดสิ้นอายุความ ผู้ต้องหารายนี้และคดีนี้จะกลายเป็นแรงกระเพื่อมสร้างปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปกลายเป็นเงื่อนไขอีก ผู้ต้องหารายนี้ที่หนีคดีและรัฐบาลชุดนี้ที่ไม่อีรังหนังขอบกับการที่จะเอาสสพรรคตัวเองเข้าไปสู่กระบวนการยุติธรรมจะกลายเป็นความบอบช้ำของประเทศไม่รู้จักจบสิ้นและสถานการณ์นี้จะกลายเป็นตอกย้ำว่าพ่อง นอกจากจะอยู่เหนือทุกอย่างแล้วมึงก็ยังเอาสสพรรคเผื่อใครไปอยู่เหนือกระบวนการยุติธรรมด้วยนอกจากพ่องจะอยู่เหนือกฎหมายแล้วมึงก็ยังเอาสสพรรคเผื่อใครไปอยู่เหนือกระบวนการยุติธรรมอีกด้วย แล้วพ่อแม่ลูกหลานเหล่าเต้าต่างๆของคนที่เขาเสียชีวิตที่คุณเอาไปกองทับกันน่ะไม่รู้กี่สิบคนนั่นน่ะ เขาจะรู้สึกอย่างไรและสถานการณ์ภาคใต้มันจะละอุไหมและมันจะเป็นอย่างไรนี่คือยุทธศาสตร์ของผู้นำที่จะต้องวางและ ทักษะและวุฒิภาวะของผู้นำตุ้งติ้งสะดิ้งสีว่าจะมีไหม วุฒิภาวะการนำแบบนี้จะมีไหมการนำแบบมีธรรมาภิบาลการนำแบบยึดนิติรัฐนิติธรรมอ่ะจะสามารถแสดงศักยภาพนี้ขึ้นมาได้ไหม